เอาละครับมาดูคู่เอกนำรายการครับวันนี้มวยไทยพันธมิตรช่อง JKN สิบแปด นะต้องบอกว่าเขากลับมาอีกครั้งนะครับอ้าวแนะนำตัวทางบ้านหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับผมเพชรตนเปชอห้าพยัคฆ์ครับ
ตอนนี้เรามีแชมป์กี่เส้นแล้ว
ไม่มีเส้นนะครับ
เมื่อก่อนเคยได้อะไรมั้ง
ได้ที่ออมน้อยเส้นหนึ่ง
ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยปอนด์ครับ
วันนี้ชิงแชมป์ประเทศไทย
ครับ
ร้อยแต่
ร้อยหกครับ
ร้อยหกนะเฮ้ยแชมป์ร้อยแปดไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าเมื่อเช้าเราต้องต้องต่อให้เขาด้วย ปอนด์หนึ่ง
ครับผม
ของเรานี่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่งเกินมาเท่าไหร่เมื่อเช้า
เกินจุดแปดครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยนะ
ผ่านแล้ว
ซ้อมอยู่ชห้าพยัคฆ์
ครับผม
กี่วันนะซ้อมมาเบ็ดเสร็จเลย
สี่อาทิตย์เต็มๆสี่โล
ต้องคุมคุมกี่โลรอบนี้อะ เวทนี้โอเคไหม
ก็โอเค
ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีเคยชกอย่างร้อยหก
ครับ ยังไม่เคยครับ
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าครับ
ร้อยห้านั่นคือเวทที่เราถนัดเลยนะ
ครับ
ก็เวทนี้เคยหยับขึ้นมานิดนึง
ครับ
เจอกับธนูพิษเราเคยเจอกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
รูปร่างน่าจะเสียเปรียบเขาหน่อยนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบสาม ยี่สิบครับ
ผลงานละสามไฟต์หลังเป็นไงบ้างของเรา
ชนะชนะสองแพ้หนึ่ง
ชนะสองแพ้หนึ่งล่าสุดเป็นไง
แพ้คะแนนเพชรติดนกเขากมสิบเอ็ดครับ
ที่ไหนที่
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นก็ร้อยห้าเหมือนกัน
ครับผม
เสริมอะไรมั่งรอบนี้เสริมอะไรมั่ง
ก็ความดุดันความแข็งแรงเพิ่มไป
เตะขาต่อยหมัด
ครับ
เข่าในนี่เราก็มีครบนะเทรนมามาอย่างดีนะ
มีครับ ครับ
ธนูพิษก็มีอะไรบ้างที่เห็นเห็นในที่
ก็เขาเดินได้ถอยได้เตะซ้ายต่อยซ้ายเข่าในก็มีครับ
แต่เขา เขาไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะชอบหมัดมั้ง
ครับผม
เราเตรียมหมัดไว้วันนี้
เตรียมแน่นอนครับ
หลักๆเราเอาอะไรไปสู้กับธนูพิษหลักๆเลย
ก็เตะขาต่อยหมัดครับ
เตะขาต่อยหมัดนะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
คิดว่าวันนี้แชมป์จะกลับจอห้าพยัคฆ์อีกสักเส้นไหมเนี่ย
กลับแน่นอน
กลับแน่นอนนะอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่เอกครับวันนี้
ครับผม ฝากเอฟ ซี แฟนคลับเพชรบูรณ์และ เอฟ ซี แฟนคลับเพชรเปียแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับค่ายมวยชาวฮาวาครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อ่าดีครับตึกตึกเลยฮะดีดูครับปึ๊กเลยโอเคก็มาเข้าใจ อ่ะมาดูคู่เอกครับมวยไทยพันธมิตรนี่ผ่านตาชั่งเรียบร้อยยืนกับผมเรียบร้อยแล้วคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเอาแนะนำตัวทางบ้านนะครับ
สวัสดีครับผมตนุพิษศิษย์ยอดธนูครับ
อ่ะรอบนี้ยังซ้อมอยู่ที่เดิม
ครับซ้อมอยู่เด่นรัฐครับ
ที่ อาจารย์เดชรัตน์นะเป็นไงซ้อมมากี่วัน
ก็มาตั้งแต่ไฟก่อนก็อยู่ที่ค่ายตลอดครับ
ใครตลอดนะวันนี้มีโอกาสชิงแชมป์ร้อยแปดนะ
ครับ ครับ
เราพิกัดเท่าไหร่วันนี้
ร้อยเจ็ดครับ
เมื่อเช้าเกินมากี่กี่ปอนด์
สองปอนด์ครับ
ผ่านฉลุย
ผ่านจะรู้
สองรอบแสดงว่าวันนี้ทำเรียบร้อยแล้ว
ทำเรียบร้อยแล้วครับ
ไปกินมาเล็กน้อยเลยเกินเป็นไงร่างกายวันนี้
ครับ เต็มร้อยครับ
ดีกว่าทุกไฟไหม
ดีกว่าครับ
ตอนนี้เรามีเราเราเราได้ชิงไปกี่รอบแล้ว
ครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกนะ
ครับ
ยังไม่มีเข็มขัดคาดเอว
ยังไม่มีครับ
วันนี้เจอกับเพชรตนเป๋เห็นไม่เห็นคลิปก็ไม่ก็เป็นสไตล์ยังไง
ต่อยหมัดเตะขาครับ
ของเรานี่งั้นอะไรไปสู้เขาวันนี้
ก็ดักจังหวะเอาครับ
ดักจังหวะรอโต้รอสวน
ครับ ครับผม
ว่าเช้าถ่ายรูปเราสูงกว่าไหม
สูงกว่าครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ทีนี้ยี่สิบสองครับ
ผลงานหลังๆเริ่มดีขึ้นนี่ผลงานสามไฟเป็นไงบ้าง
เออชนะทั้งสามไฟครับ
ชนะหมดเลยนะร้อยเท่าไหร่บ้างร้อยร้อย
ร้อยร้อยเจ็ดเนี่ยครับ
ร้อยเจ็ดร้อยหก
ครับร้อยเจ็ดร้อยหกครับ
คือเวทที่ดีที่สุดของเราแล้วนะ
ครับผม
ต่ำกว่านี้พอได้ไหมหรือว่า
ได้ร้อยห้าครับ
ร้อยห้ายังได้นะ
ครับ
วันนี้วันนี้ต่อให้เขาหนึ่งปอนด์
เขาต่อให้ครับ
ถ้าเขาต่อให้หนึ่งปอนด์คิดว่าหนึ่งปอนด์นี่นะเราจะน่าจะได้เปรียบหนึ่งปอนด์เนี่ยนะทีต่อทีน่าจะได้ได้ดีกว่านะ
ครับผม น่าน่าจะได้ครับ ครับผม
อ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
อุดรธานีครับ
พ่อเป็นนักมวยเก่าชื่ออะไร
ยอดธนูดาแปดริ้วครับ
อ่ะวันนี้น่าจะเชียร์อยู่หน้าหน้าจอทีวีมั้ง
ครับผม
วันนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เชมกับค่ายแน่นอนอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์กันหน่อย
ครับผม ก็วันนี้ธนูพิษเต็มที่ครับพร้อมเอาชนะกับค่ายครับ วันนี้เป็นกำลังใจด้วยครับธนูพิษ
อ่านี่ครับผ่านตาชั่งเรียบร้อยเนื้อตัวโอเคไปของมาน้องชายโชค